ให้มันชิบหายไปว่าไปใช่ไหมพี่น้อง นะคะ วันนี้นะพี่น้องเดี๋ยวดูกันนะคะว่าผู้ว่าจะออกมาต้อนรับพวกเราหรือเปล่านะคะ เพราะที่ผ่านมาเราเห็นผู้ว่าหลายท่านนะคะเวลาที่มีการสนับสนุน นะคะเขาอยู่ผู้ว่าลงมารับแต่วันนี้ถ้าเราไม่เจอผู้ว่าเราจะโดนพี่ได้ใช่ไหม นะคะใครที่เอาหม้อหุงข้าวมาแล้วนะพี่น้องเอามาไว้ได้เลยนะคะมีหน้ามีตาที่ เสียชื่อเสียเสียงนะคะให้พี่น้องขึ้นไปเลยนะคะขึ้นไปข้างหน้านะคะอยู่ให้เต็มนะคะพี่น้อง นะคะวันนี้นะคะ เราไม่ได้มาสร้างความวุ่นวาย แต่เราอยากจะมาบอกผู้ว่านะคะคนที่ออกมาวุ่นวายให้กับพวกเราเราหากินเดินกินทำกินไม่เคยทำความเดือดร้อนให้กับใครนะคะ พวกเราก็มีภัยแล้งจริงเหมือนกันแต่เราไม่เคยได้รบกวนใครเลยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้การบริหารจัดการน้ำที่ผ่านมานะคะ นะคะนี่คือสิ่งที่เราเห็นในวันนี้นะคะพี่น้องเข้ามาเลยนะคะ เข้ามาเลยนะคะเราเดือดร้อน นะคะ เพราะที่เป็นเชกาเองเพื่อให้พิมพ์ระดมคนให้ยกมือเอาโครงการเขื่อนท่าแซะนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ เราคิดว่าผู้ว่าคงจะให้คำตอบของพวกเราอย่างดี นะคะเราถือว่าที่ผ่านมาในระยะเวลาหกปีที่เราไม่ออกมาเคลื่อนไหวใช่ไม่ใช่ นะคะนี่คือเสียงจากพี่น้องที่ได้รับผลกระทบจริงๆนะคะท่านผู้ว่าเรามายิ้มข้างๆแล้วนะคะรู้สึกว่านะคะ ที่ว่าท่านไม่เคยเจอดิฉันมาเป็นระยะเวลานานเหมือนกันเพราะว่าท่านได้ติดตามอยู่นะคะเมื่อไม่กี่นานนี้นะคะที่ไปประชุมโอเปกท่านก็ไปหานะ ยกเลิกโครงการนี้เขื่อนท่าแซะด้วยนะคะให้ท่านยืนตรงกลางเลยค่ะท่านผู้ว่าคนนี้หล่อนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวค่ะให้พูดให้จบก่อนนะคะหนูยังพูดไม่จบท่านให้ยืนกับชาวบ้านก่อนนะคะให้พี่น้องได้ถ่ายรูปนะคะเป็นหลักฐานว่าวันนี้ผู้ว่าคนนี้นะคะออกมารับโดยดีไม่เหมือนผู้ว่าที่ผ่านมานะคะเราก็ดีใจตรง
มีฐานมายื่นหนังสือฐานผู้มีเกียรตินะครับมายื่นหนังสือลูกว่าเป็นพื้นที่เศรษฐกิจส่วนยางส่วนปาล์มส่วนทุเรียน ส่งรายได้
เติมไปให้ แล้วพอเสร็จจากตรงนั้นผมก็ ไปกับท่านกำนันผู้ใหญ่แล้วก็ท่านนายกอบตด้วยมั้ง วิ่งเข้าไปตรง เขาเรียกว่าต้นน้ำท่าแซะเขาบอกผมไปดูตรงต้นน้ำที่มันมีน้ำไหลมาตลอดอะที่มันตลิ่งสูงๆแล้วลงไป มีน้ำบอกไหลจาก ฝั่งพม่ามาเรื่อยๆครับไปถึงต้นน้ำมาแล้วนะครับ ก็ไปดูต้นน้ำที่ท่านบอกว่ามันมีน้ำไหลมาตลอดก็เห็นว่าตรงนั้นอ่ะมันก็อุดมสมบูรณ์ดีนะครับมี พี่น้องก็ทำการเกษตรได้อยู่แต่ว่ามันก็จะมีปัญหาบ้างนะครับผมเรียนพี่น้องนะครับว่า ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยปีที่ผ่านมาเนี่ย ฝนทิ้งช่วงไปเยอะนะครับพี่น้องเดือดร้อนนะครับ ทางราชการเราก็เข้าไปช่วยดูแลนะครับว่าทั้งสูบน้ำเนี่ยผมยกตัวอย่างเท่าที่พูดให้ฟังได้ก่อนนะอย่างท่าข้ามเนี่ย ผมท่านรองกรเข้าไปดูเนี่ยเราสูบถึงหกกิโลสูบสองทอดนะครับจากสระหนึ่งมาตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ไปอีกสระหนึ่งสำหรับการผลิตประปานะครับมีหลายจุดเลยที่ในท่าแซะที่สูบให้ทั้งหงเจริญท่าข้ามรับล่ออะไรต่างๆทั้งแก่งกะอีที่ไปทำไอ้ตัวหัวพญานาคสำหรับจ่ายน้ำอะไรให้นะครับทำทำให้หลายอย่าง ที่ท่าแซะนี่จะทำให้เยอะที่สุดนะครับแล้วก็ทางนาสักให้ทางสวีก็เยอะทางเกาะกลางหลังสวนอะไรต่างๆเป็นความเดือดร้อนของพี่น้อง ซึ่งเราทำทั้งสูบน้ำช่วยบรรเทาความเดือดร้อนพี่น้องไม่มีน้ำประปา น้ำอุปโภคบริโภคใช้แล้วก็น้ำเพื่อการเกษตรนะครับรวมถึงเรื่องฝนหลวงนะครับซึ่งท่านนายโทได้ติดต่อให้ทางฝนหลวงเนี่ยมาตั้งอยู่ที่ สนามบินชุมพรที่ประทิวนะครับก็เขาเอาเครื่องบินมาสองลำนะครับจากเดิมปรับแผนจากเดิมที่ตั้งแต่มีนามาเขาบินมา จากสุราษฎร์นะครับหรือประจวบนะครับแล้วต้องไปเติมสารเติมน้ำมันที่ที่นั่นมันก็เลยบางทีไม่ประสบผลก็เลยปรับแผนมาใหม่กลับมาตั้งฐานปฏิบัติการที่สนามบินชุมพรนะครับก็เลยได้ผลขึ้นมา มีฝนตกมาช่วยบรรเทาความเดือดร้อนผมก็เข้าไปอยู่เป็นประจำนะฮะแต่อาจจะไม่ได้เจอถ้ารู้ว่าบ้านอยู่ไหนได้เข้าไปหาที่บ้านเลยนะเนี่ยบางทีไม่รู้ไม่เจอนะ จริงๆเดี๋ยวแป๊บเดียว
เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นสอบตกบางคนของรับรองท่าข้าม เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นบางคนของรับรองท่าข้ามที่สอบตกแล้วอะทำไมเขาอยากได้สวยในเมื่อรับล่อยกเลิกแล้วเขาจะมาโยงที่ให้ท่าแซะ
เจ็ด เจ็ดเจ็ดใจเย็น ใจเย็นเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะผมเล่าเรื่องเรื่องการดำเนินการราชการนะในตัวเรื่องความเดือดร้อนนะครับเราเราไม่ได้ ดูว่าเป็นใครนะทั้งจังหวัดที่ผมยกตัวอย่างให้ดูเฉยๆจริงๆทุกอำเภอเราก็ทำให้หมดนะครับแล้วก็อันนี้เป็นเรื่องปัญหาเฉพาะหน้าที่เข้าไปดำเนินการกันมานะครับแล้วคราวนี้พอ ทำมาแล้วเนี่ย ก็มีพี่น้องติดต่อว่าจะมายื่นหนังสือขอเรื่องโครงการนี้ผมก็ลงมารับ นะครับมาสิบโมงผมก็มารอตั้งแต่สิบโมงเลยนะเนี่ยนะครับเพราะว่าจะได้มาคุยกันต้องเรียนพี่น้องนะครับว่าโครงการเนี่ยมันมีมติครม.ตั้งแต่ปีสองห้าห้าหนึ่ง ยุติโครงการไปแล้ว เนื่องจากมีปัญหา ความไม่เห็นด้วยของพี่น้องประชาชนในพื้นที่และโครงการนี้ตั้งแต่ยุติโครงการไปตั้งแต่ปีห้าหนึ่งเนี่ยยังไม่ได้ถูกหยิบยกขึ้นมาดำเนินการใดๆทั้งสิ้น นะครับตั้งแต่ห้าหนึ่งมา
ชี้แจงหน่อยครับแค่ชะลอครับมติครมแค่ชะลอนะครับ
ก็คือว่ามันก็คือยังไม่มีการดำเนินการมาถ้ายังมีการขัดแย้งขึ้นมานะครับ
แต่หน่วยงานก็ยังมีการผลักดันอยู่ตลอดนะครับ
ก็ ไม่ได้ผลักดันนะแล้วก็ถ้าท่านไปดูหนังสือของสปกนะครับที่ทางกรมชลประทานทำไปก็บอกว่าถ้ายังมีปัญหาความไม่เห็นด้วยของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ทางสปกก็จะยังไม่ดำเนินการเรื่องเพิกถอนอะไรต่างๆไปฉะนั้นในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างก็ยังยุติการดำเนินการไอ้เรื่องที่เอาพี่น้องไปอยู่ที่หนึ่งไปอะไรต่างๆอะไรต่างๆนะที่มีการกำหนดค่าชดเชยต่างๆมันก็เลยยังไม่มีการดำเนินการใดๆทั้งสิ้นจะชะลอหรือยุติต่างๆเนี่ยก็เลยหยุดตั้งแต่ปีห้าหนึ่งเป็นต้นมานะครับจะมีการมาเรียกร้องมีการมา ขอให้ทำหรืออะไรต่างๆเนี่ย ก็ ส่วนราชการก็บอกขึ้นอยู่กับ พี่น้องประชาชนในพื้นที่ ตกลงกันได้หรือเปล่านะครับถ้าพี่น้องประชาชนในพื้นที่ตกลงกันได้ นั่นแหละมันถึงจะเริ่ม ขั้นตอนกระบวนการที่นำเข้ามาสู่ ในการดำเนินการใหม่ ซึ่งตอนนี้ ยังไม่มีการดำเนินการใดๆทั้งสิ้นนะครับผมเรียนนะครับว่ายังไม่มีการดำเนินการมีหนังสือยื่นมา ผมก็ส่งไปหรือท่านยื่นหนังสือมาผมก็ส่งไปนะครับหนังสือไปชนรัฐบาลใหม่จะตัดสินใจยังไง ก็แล้วแต่รัฐบาลตัดสินใจนะครับแต่ตอนนี้ผมเรียนว่าไม่มีการดำเนินการใดๆทั้งสิ้นที่เกี่ยวกับการดำเนินการนะครับตัวฝายที่ท่านบอกเนี่ยครับเรามีบางทลายแล้วปีนี้จังหวัดก็จัดสรรงบไปที่ฝายตะเงาะนะครับก็ยังไม่มีการดำเนินการ มีงบประมาณเข้าไปอยู่ยี่สิบกว่าล้านนะครับให้ชลประทานทำฝายกั้นน้ำเพื่อ ให้มีน้ำไว้ใช้นะครับซึ่งแล้วก็เราก็พยายามจะ บรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนโดยการทำยังไงให้มี น้ำไว้ใช้ได้อย่างเพียงพอทั่วถึงเมื่อมีน้ำมามีน้ำกั้นมานะครับดังนั้น ปุ้ม วัชรีนะคุณวัชรีนะว่าตั้งแต่ปีห้าหนึ่งมาเนี่ยทางราชการไม่มีการดำเนินการใดๆมาทั้งสิ้นนะฮะที่คนบอกว่าคนนู้นมีทำมีทำอะไรต่างไม่มีครับเพราะว่าผมมาอยู่เนี่ยตั้งแต่เดือนตุลานะครับก็ไม่มี กระบวนการหนังสือราชการอะไรใดๆมาทั้งสิ้นที่ ให้ดำเนินการเรื่องเขื่อนนี้นะครับอันนี้ทั้งนี้นะครับอยู่กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่ พูดคุยตกลงกันนะครับถ้าพี่น้อง ยัง มีความเห็นไม่ตรงกันนะครับกระบวนการต่างๆมันก็ยัง ไปต่อไม่ได้
เท่าที่ฟังท่านผู้ว่าพูดอะค่ะก็คือหมายความว่าถ้าหน่วยงานเดิน ก็แสดงว่าก็ยังทำใช่ไหมคะ
ตอนนี้หน่วยงานไม่ได้เดินเลย ไม่ได้เดินเลยเพราะว่าเขาให้ จริงๆเขายุติโครงการยุติการทำไปแต่ตอนนี้ท่านใช้คำว่าชะลอแต่ผมอ่านมาเขาบอกยุติการดำเนินโครงการไปตั้งแต่ปีห้าหนึ่งต้นมามันก็ไม่มีการทำอะไรเลยมาเลย
ถ้าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราคิดว่าวันนี้พี่น้องที่มาเนี่ยท่านผู้ว่าพูดถ้าสมมติว่าไม่ต้องสมมตินะคะก็คือว่าให้ท่านผู้ว่า นะคะก็คือให้ท่านผู้ว่าทำหนังสือยกเลิกโครงการเขื่อนท่าแซะเลยดีไหมพี่น้อง นะคะเพื่อไม่ให้เกิดความวุ่นวายกับผู้สนับสนุนเองใช่ใช่พี่น้อง นะคะเพราะฉะนั้นนะคะท่านผู้ว่าอาจจะนั่งอยู่แต่ที่โต๊ะอาจจะไปเยี่ยมบ้างอะไรบ้างแต่ถามว่าวันนี้ที่เราจะ ได้ก็คือหน่วยงานหนึ่งหน่วยงานนะคะในพื้นที่ใช่ไหมพี่น้อง นะคะสองยังมีผู้สนับสนุนเองใช่ไม่ใช่นะคะถามว่าจังหวัดชุมพรเวลามีงานเขียนป้ายจังหวัดชุมพรอยู่สุขกินดีอยู่ดีแต่ถามว่าวันนี้คนที่ออกมาสนับสนุนจะทำให้ความวุ่นวายกับพี่น้องทำไม วันนี้ถามว่าพี่น้องเนี่ยต้องไปขายของต้องไปกรีดยางอะไรมีภาระจิปาถะแต่คนเหล่านั้นเคยคิดถึงพี่น้องพวกนี้ไหมเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าพี่น้องไม่เอาแล้วสมผู้ว่าสมควรที่จะทำหนังสือยกเลิกและมีมติครมให้ยกเลิกเขื่อนท่าแซะในรัฐบาลใหม่นี้ใช่ไม่ใช่ นะคะเพราะฉะนั้นนะคะหลังจากนี้นะคะหลังจากผู้ว่านับตั้งแต่วันนี้ไปนะคะเราแล้วเราจะมาติดตามหนังสือฉบับนี้ว่ารัฐบาลว่ายังไงดีไหมพี่น้อง นะคะเพราะที่ผ่านมาเวลาเราไม่ยื่นหนังสือเราไม่ได้ติดตามแต่ครั้งนี้เราจะจริงแล้วใช่ไม่ใช่ นะคะแล้วก็เรายินดีนะคะวันนี้ผู้ว่านะคะไม่เหมือนผู้ว่าคนอื่นที่ลงมารอรับพวกเราเลยนะคะที่ผ่านมาเราต้องมายืนว่ายืนด่าผู้ว่าแต่วันนี้นะคะเราถือว่าที่ผ่านมาเราก็ให้เกียรติผู้ว่า นะคะผู้ว่าเข้าไปที่โรงเรียนราชผมพวกเราก็ไม่มายื่นหนังสือนะคะท่าน นะคะ ทำไมท่านไม่โทรไปคะท่านก็มีเบอร์โทรดิฉันนะคะโทรไปได้เลยจะมาพี่น้องมาเลยนะคะแต่ไม่อยากทำความวุ่นวายแต่ที่เราออกมาวันนี้ถามว่าเราอยากทำไหมเราก็ไม่อยากทำถ้าผู้สนับไม่สนุกออกมาสนับสนุนพวกเราก็ไม่ออกมาใช่ไหมพี่น้อง นะคะแล้วก็เราก็ไม่อยากให้ผู้ว่าหรือ ผู้นำท้องถิ่นออกมาพูดว่าเขื่อนท่าแซะไม่สร้างแล้วไม่มีงบแล้ววันนี้เราอยากจะให้ผู้ว่ามีคำตอบให้พี่น้องว่า มันจริงหรือไม่จริงเพราะถ้าพอมีภัยแล้งเนี่ย จะมีงบออกมาทันทีและจะมีปัญหาแบบนี้เดิมๆทุกครั้งใช่ไหมพี่น้อง นะคะ ไม่ต้องเป็นค่ะเพราะว่าแพ้เสียงไปแล้วเมื่อคืนเมื่อคืนวันนี้ต้องเจอผู้ว่าแน่นอนนะคะไม่ก็สบายก็พูดได้วันนี้ นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะให้ผู้ว่าชี้แจงให้ฟังว่าผู้สนับสนุนเนี่ยพูดยังไงบ้างและท่านผู้ว่าให้คำตอบทางผู้สนับสนุนยังไงนะคะเราก็อยากรู้บางทีเรา ฟังในเฟซในไลน์เนี่ยมันไม่ได้ทุกถ้อยทุกคำนะแต่เรามาฟังผู้ว่าก่อนค่ะก่อนที่เราจะยื่นหนังสือนะคะ
เดี๋ยวพอท่านยื่นหนังสือผมผมจะดูก่อนผมจะตอบได้ว่าจะตอบยังไงก็ผมก็จะทำหนังสือ ไปถึงพระท่านนายกรัฐมนตรีนะครับว่า พี่น้องประชาชนในพื้นที่เนี่ยต้องการให้ยกเลิกโครงการซึ่งการตัดสินใจเนี่ยมันเป็นของทางข้างในนะครับเดี๋ยวทำไปให้ แต่ท่านมาดูหนังสือแล้วว่าทำไปให้ท่านนะครับเป็นเป็นเป็นความต้องการของกลุ่มตรงนี้ที่ยื่นมาให้ผม
ท่านไปยื่นไปด้วยก็ได้นะ
ผมก็ทำหนังสือไป นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะถ่ายให้นะครับผมจะทำหนังสือไปว่าพี่น้องประชาชนที่ไม่ต้องการเขื่อนมายื่นหนังสือต้องการให้ยก เดี๋ยวทำให้เลยแล้วเดี๋ยวก็ พรุ่งนี้มาเอาเลย
ได้ต้องมีเซ็นรับรองด้วยต้องต้องให้
ก็
วันเสาร์วันเสาร์วันเสาร์ยื่นหนังสือถึงรัฐบาลถึงรัฐมนตรีท่านยกเลิกเองไม่ได้ต้องไป
ใช่ก็ส่ง ก็ ใช่ก็ที่ผมก็ผมจะทำหนังสือส่งไปให้ไงว่าพี่น้องต้องการอย่างนี้ให้แล้วก็เอาท่านก็เอาสำเนาไปท่านไปตามที่นู่นได้เลย
ความจริงเนี่ย
ฮะฮะตามจริงอะไร
ไม่ไม่เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวให้ผู้ว่าชี้แจงก่อนนะคะว่าผู้สนับสนุนมาพูดยังไงและผู้ว่าให้คำตอบผู้สนับสนุนยังไงเพื่อพวกเราอยากฟังไหม อยากฟังนะคะ
ใช่ไหม
อย่าลืมมาฟังอีก
มายื่นว่า ต้องการให้มีเขื่อนใช่ไหมบอกก็รับเดี๋ยวผมก็รับรับไปนำเสนอไปว่ามีคนมาต้องการสร้างเขื่อนเหมือนกัน แล้วมันก็ไปชนกัน แล้วก็อยู่กับการตัดสินใจของผู้มีอำนาจว่าจะเอายังไงนะครับอันนี้เขาก็จะบอกว่าอยู่กับพี่น้องประชาชนก็ เพราะว่าผมก็ไม่ได้พูดผมก็ไม่ได้รับปากว่าจะสร้างอะไรต่างๆเพราะว่าการตัดสินใจไม่ได้อยู่มันเป็นเรื่องอยู่ข้างในที่มีการต้องตัดสินใจเองแต่ว่าเดี๋ยวจะทำให้ทันที
น้องพอใจไหมคะ
ผมทำหนังสือให้ ผมจะทำหนังสือให้วันนี้ว่าพี่น้องต้องการให้ยกเลิกโครงการแล้วผมเข้าไปถึงว่าท่านรัฐมนตรี ก็ก็ยกเลิกเด็ดขาดยกเลิกผมเขียนให้